ครับพบกับต้นและนิกและร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับกับของสวยๆงานดีๆเช่นเคยครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้จะมีงานสวยๆชิ้นไหนบ้าง เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ข้อมือเพชรฉลุลายประดับเขียวส่องงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นปาหะน้ำหนักรวม 19.97 กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยเขียวส่องจันดิบนะครับ แล้วก็ประดับเพชรกุหลาบจำนวน 130 เม็ด รวม 1.85 กะรัตหน้ากว้างนะครับของตัวสายสร้อยเนี่ยจะอยู่ที่ 0.8 เซนติเมตร ความยาว 18 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 35,500 บาท ความน่าซื้อนะครับของชิ้นงานเนี่ยก็คือ 1 ได้ความเก่านะครับ ตัวความเก่าของชิ้นงานพี่ๆดูที่ลวดลายของเขาจะทำเป็นลายพันพฤกษานะครับ มีความละเอียดละออแล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบ ตัวเพชรกุหลาบเนี่ยก็ขาวแล้วก็เล่นไฟนะครับ ส่วนตัวเขียวส่องเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ทำให้ชิ้นงานนี้ดูน่าซื้อแล้วก็ น่าเก็บสะสมมากๆเลย เพราะว่าเป็นเขียวส่องจันดิบนะครับ สวยแบบธรรมชาติไม่ผ่านการปรุงแต่งใดๆ แล้วก็เม็ดไม่ได้เล็กเลย เม็ดขนาดเห็นชัด ตัวเขียวส่องเนี่ยเฉดสีก็จะเป็นสีเขียวเข้มประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้นจะใส่เทียบกับข้อมือให้พี่ๆชม นะฮะ นี่เห็นไหมครับ ขนาดไม่ได้เล็กเลย ขนาดกำลังสวย ความน่าซื้ออีกประการเลยก็คือเรื่องของราคา ราคาดีครับ แค่ตัวเรือนเนี่ยก็คุ้มแล้ว เขียวส่องดิบหลายๆเม็ดเนี่ยเหมือนเป็นสิ่งแถมเลยนะครับ ต้นบอกเลยว่าคุ้มมากๆ นอกจากพี่ๆจะได้งานที่ละเอียดละออสวยงาม ยังได้ความเก่าและพลอยสวยๆด้วยครับ ต่างหูบลูโทพาสประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 11.15 กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยบลูโทพาสเม็ดใหญ่นะครับ แล้วก็ประดับเพชร 60 เม็ด รวม 90 ตังค์หน้ากว้างของตัวต่างหู 1.4 คูณ 1.9 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 28,500 บาท คุ้มมากๆ ราคาดีจริงๆเลยนะฮะ แล้วก็ตัวชิ้นงานเนี่ยก็คือแข็งแรงแน่นหนา เหมาะกับการใช้งานใส่แล้วเห็นชัด เต็มหูแน่นอนสำหรับตัวต่างหูคู่นี้นะครับ Blue Topaz จะเป็นสีฟ้ามีประกายนะครับ มีออร่าจากตัวพลอยเนี่ยสะท้อนออกมา เวลาโดนแสงก็จะสวยงามมากๆเลย ตัวเรือนนะครับจะเป็นตัวเรือนแบบเรียบหรูดูดี แล้วก็จะเป็นแบบห่วงหนีบนะครับ ความเชื่อนะครับของบลูโทพาสเนี่ยเรามีความเชื่อว่าเป็นอัญมณีที่ช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายนะครับรวมถึงช่วยเสริมนะครับสภาพจิตใจของเราเนี่ยให้แข็งแกร่งแล้วก็มีความกล้าหาญมากยิ่งขึ้นเหมาะกับพี่ๆนะครับที่จะใส่เอาเคล็ดเวลาที่เรารู้สึกอ่อนล้านะครับหรือว่าไม่ค่อยมีกำลังใจใส่บลูโทพาสจะทำให้จิตใจเราเข้มแข็งขึ้นครับ ต่างหูตุ้งติ้งทวาราวดีแก้วฟ้าเขียวนะครับชิ้นนี้น่ารักมากๆแล้วก็หายากมากๆเลยตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% นำมาเกาะนะครับกับตัวลูกปัดทวาราวดีแก้วฟ้าเขียวน้ำหนักรวมนะฮะอยู่ที่ 3.44 กรัมความยาวตั้งแต่ห่วงเกี่ยวด้านบนจนถึงตุ้งติ้งนะครับ 3.2 เซนติเมตรราคาขายเพียง 10,950 บาท สวยงามจริงๆนะฮะแล้วก็ความน่าซื้อเนี่ยก็คงอยู่ที่ตัวทวาราวดีพี่ๆหลายท่านนะครับที่เล่นลูกปัดทวาเนี่ยจะทราบเลยนะฮะว่าทวาราวดีแก้วฟ้าเขียวเนี่ยหายากแล้วก็มีราคาน่าซื้อเป็นสีที่แปลกนะครับเขาจะเป็นสีเขียวออกเขียวแกมฟ้าแล้วก็ชิ้นนี้นำมาเกาะทองทำเป็นตุ้งติ้งขนาดนะครับก็คือเป็นขนาดที่น่ารักใส่ยังไงก็ดูดีนะครับไม่ว่าจะใส่ในโอกาสไหนก็แล้วแต่หยิบมาใช้งานได้ตลอดเวลาเลยเสริมความน่ารักได้มากแน่นอนสำหรับตัวทวาราวดีชิ้นนี้นะครับ งานดีแล้วก็งานตุ้งติ้งเนี่ยขนาดของหน้าตุ้งติ้งประมาณนี้เทียบกับติ่งหูเห็นไหมฮะ กำลังสวยแล้วก็ได้ชิ้นงานที่สมบูรณ์ด้วยครับ เข็มกลัดช่อองุ่นงานเก่าตัวเรือนจะเป็นทองคำ 50% น้ำหนักรวม 46.86 กรัม ประดับด้วยทับทิมพม่าดิบนะครับแล้วก็นิราพม่ารวมถึงจะมีแก้วโป่งข่ามด้วย 1 เม็ดนะครับประดับเพชรกุหลาบจำนวน 84 เม็ดรวม 84 ตังหน้ากว้างของตัว เข็มกลัดเนี่ยจะอยู่ที่ 5.6 คูณ 8.7 เซนติเมตรราคาขายเพียง 59,500 บาทสวยงามเหลือเกินครับพี่ๆดูที่สีสันนะฮะแล้วก็ ลวดลายของตัวชิ้นงานเนี่ยเขาจะใช้ได้นะครับทั้งสองแบบทั้งเป็นจี้แล้วก็เป็นเข็มกลัดได้ด้วยชิ้นงานสวยนะครับแล้วก็มีความละเอียดอ่อนหวานมากๆน่าใช้มากๆเลยฮะตัวทับทิมพม่าดิบนิรานะครับก็สีสันสวยงามเหลือเกินอยู่บนตัวเรือนที่เข้ากันนะครับแล้วก็เป็นงานที่มีดีไซน์จริงๆเจ้าของเดิมเนี่ยเขาจะใช้แก้วโป่งข่ามนะครับ1เม็ดมาประดับเพื่อเสริมเอาเคล็ดเพราะว่าเขามีความเชื่อว่านะครับแก้วโป่งข่ามจะช่วยป้องกันพวก คุณไสยนะครับ หรือว่าสิ่งไม่ดีโชคร้ายต่างๆ เขาก็เลยนำมาใส่เอาเคล็ด 1 เม็ดที่พี่ๆเห็นเป็นแก้วใสๆอยู่ด้านขวามือนะครับ ส่วนตัว ทับทิมพม่าดิบแล้วก็นิลาเนี่ยเขาก็จะมีตำหนิตามธรรมชาติเนื้อพลอยบ้าง ขนาดนะครับชิ้นใหญ่เวลาใส่เป็นจี้ก็จะได้ขนาดประมาณนี้ เห็นไหมฮะ เห็นชัดงานสวยแล้วก็อ่อนหวานมากๆเลย งานแบบนี้นะครับ เป็นงานเก่าแท้ๆ ดีไซน์แตกต่าง ไม่เหมือนใครแน่นอน ใส่ยังไงนะฮะ ก็ดูเด่นแล้วก็ดูมีสไตล์เป็นของตัวเอง ใช้เป็นเข็มกลัดก็สวยงามเหลือเกิน ไม่ว่าพี่ๆนะครับ จะนำมาใช้กลัดกับชุดไหนก็แล้วแต่ งานเล็กงานใหญ่รับรองเลยว่าจะทำให้พี่ๆดูโดดเด่นเหนือใครแน่นอนครับ ชุดกระดุมนาคงานเก่านะครับ ตัวเรือนเป็นนาค 40% น้ำหนักรวม 9.75 กรัม หน้ากว้างของเม็ดกระดุมเนี่ยจะอยู่ที่ 1.4 คูณ 1.4 เซนติเมตร ราคาขายทั้งชุดเพียง 15,500 บาท ชิ้นนี้เป็นงานเก่างานบ้านคนนะครับ ที่ ต้นได้มานะครับ ก็คือสู้ราคามาเพราะว่าชอบมากๆเลย หายากมากๆนะครับสำหรับชุดกระดุมนาคแบบนี้ งานโดยรวมเนี่ยอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ จะมีรอยการใช้งานบ้างเล็กน้อย แต่โดยรวมก็คือสมบูรณ์แล้วก็น่ามีไว้ใช้ครับ มีความมันวาวนะครับ แล้วก็ไม่แตกร่อนสำหรับ ตัวเม็ดกระดุมนะคะ ขนาด ของเม็ดกระดุมเนี่ยเดี๋ยวต้นจะเทียบขนาดเวลาใส่ขึ้นเสื้อนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับพี่ๆ เวลาเราใช้ก็เข้าไปใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้เข็มกลัดเนี่ยล็อกอยู่ด้านใน ขนาดก็กำลังสวยงาม พี่ๆสามารถที่จะ adapt นะครับ ใช้ได้เลยทั้งชุดที่เป็นชุด ร่วมสมัยนะครับ หรือว่าจะเป็นชุดไทยเลยเนี่ย รับรองเลยว่าดูดีในทุกๆมุมมองแน่นอนครับ จี้สมเด็จโตกรอบเพชรนะครับ กรอบทองคำ 75% องค์สมเด็จโตเนื้อทองคำน้ำหนักรวมทั้งองค์นะครับ อยู่ที่ 19.04 กรัม ประดับด้วยเพชรจำนวน 33 เม็ด รวม 60 ตังค์หน้ากว้างนะครับ จะอยู่ที่ 2.3 คูณ 3.7 เซนติเมตร ราคาบูชา 51,500 บาท สวยงามลวดลายขององค์สมเด็จโตเนี่ยคมชัดแล้วก็ดูมีพลังมากๆ กรอบอยู่ในสภาพที่ดีครับ กรอบไม่แตกร่อนนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็ลวดลายสวยงามเช่นเดียวกัน ดูสภาพของกรอบกันก่อนนะครับ กรอบสภาพดีแล้วก็อยู่ใน กรอบกันน้ำนะครับส่วนเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดีเช่นเดียวกัน นอกจากชิ้นงานนะครับที่สวยงามแล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ขนาดขององค์สมเด็จโตเนี่ยก็เป็นขนาดที่บูชากำลังสวยพี่ๆดูสิครับ ความสมบูรณ์แล้วก็ความคมชัดขององค์สมเด็จโตสวยงามเหลือเกินขนาดบูชาเวลาเราใส่ขึ้นคอก็จะประมาณนี้นะครับไม่ว่าจะใส่กับสร้อยคอลายสวยๆนะครับอันนี้ต้นใส่กับสร้อยคอลายอิตาลีก็ดูดีแล้วก็ดูไม่เคอะเขินนะครับแต่ถ้าพี่ๆเนี่ยมีสร้อยคอห่วงเพชรเนี่ยใส่บูชากับ องค์สมเด็จโตองค์นี้ก็ดูเข้ากันกด CF กดบูชามาได้เลยครับ จี้ทวาราวดีหัวเทียนเกาะทองนะครับทองคำ 75-90% ประดับด้วยทวาราวดีหัวเทียนน้ำหนักรวมอยู่ที่ 5.17 กรัมหน้ากว้างของตัวจี้ 0.9 คูณ 3.6 เซนติเมตรราคาขาย 8,950 บาทเครื่องประดับราคาต่ำกว่า 10,000 บาททางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับชิ้นงานสวยสมบูรณ์ดูฝานะครับกระเป๋าที่หุ้มแน่นหนาแล้วก็ไม่เปิดออกนะครับส่วนตัว ห่วงตัวจี้แขวนนะครับก็อยู่ในสภาพที่ดีเช่นเดียวกันเม็ดลูกปัดทวาราวดีแบบหัวเทียนเม็ดนี้นะครับมีความสมบูรณ์สวยแล้วก็ลวดลายดีฮะเห็นไหมฮะกระเป๋าแน่นหนาใส่ยังไงก็ดูน่ารัก เนี่ยฮะใส่ขึ้นคอนะครับใส่ได้ทุกวันดูโดดเด่นเสริมความน่ารักได้มากเลยสำหรับเม็ดทวาราวดีเม็ดนี้นะครับไม่ว่าจะหยิบมาใช้งานในโอกาสใดๆก็แล้วแต่ ซื้อแล้วนะครับโดดเด่นซื้อแล้วมีคนชมแน่นอนสำหรับเม็ดลูกปัดทวาเม็ดนี้ครับ จี้หลวงพ่อบ้านแหลมกรอบทองนะครับกรอบทองคำ 75-90% ประดับด้วยองค์หลวงพ่อบ้านแหลมเนื้อเงินน้ำหนักรวมทั้งองค์นะครับ 15.14 กรัมหน้ากว้างอยู่ที่ 2.5 คูณ 4.1 เซนติเมตรราคาบูชาเพียง 8,590 บาทงานสวยแล้วก็อยู่ในสภาพที่ดีกรอบหนานะครับแล้วก็ลวดลายดีมีการแกะนะครับลวดลายโดยรอบแล้วก็ องค์หลวงพ่อบ้านแหลมเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อเงินนะฮะมีการแกะว่าเป็นองค์ปี 2546 ครับชิ้นงานอยู่ในกรอบกันน้ำสภาพสวยไม่ว่าจะใช้บูชาเองหรือซื้อนะครับให้เป็นของขวัญก็ได้รับรองเลยว่าถูกใจแน่นอนสำหรับ องค์พระหลวงพ่อบ้านแหลมองค์นี้ ขนาดนะครับใส่เทียบกับลำตัวต้นก็จะได้ขนาดประมาณนี้กำลังสวยเลยครับใส่บูชาได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงเลยใส่กับสร้อยทองลายสวยๆนะครับหรือว่า ประยุกต์ใช้กับสร้อยคออิตาลีแบบนี้ก็ได้รับรองเลยว่าสวยงามแล้วก็ดูดีแน่นอนครับ แหวนเขียวส่องประดับเรือนเพชรนะฮะ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 18.31 กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยเขียวส่องจันทร์ขนาดถึง 11 กะรัตเลยนะฮะ แล้วก็ประดับด้วยเพชรรวมทั้งวงเนี่ยอยู่ที่ 7.18 กะรัต แบ่งเป็นเพชรยอดเม็ดใหญ่นะครับจำนวน 12 เม็ดรวม 3.89 กะรัต ตกเม็ดละ 32 ตังเลยนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรบริวารอีก 66 เม็ดรวม 3.29 กะรัต ขนาดแหวน 60 ราคาขายนะครับ 345,000 บาท สวยงามเหลือเกิน เป็นแหวนวงใหญ่นะครับ ได้เพชรใหญ่ แล้วก็ได้พลอยใหญ่ เห็นชัดจัดเต็มมากๆเลย ตัวชิ้นงานเนี่ยถูกดีไซน์ถูกฝังออกมาอยู่ในสภาพที่ดีสวยกริบเลยนะฮะ แล้วก็ตัวเพชรที่ประดับทั้งเพชรเม็ดใหญ่แล้วก็เพชรเม็ดเล็ก ขาวเล่นไฟใช้ได้เลยครับ ข้างในก็ตำหนิน้อยเช่นเดียวกันนะฮะ ประกายดีเพชรนะครับ ไฟดีอยู่บนตัวเรือนที่ วงใหญ่เห็นชัดจัดเต็มแบบนี้ น่ามีไว้ใช้นะครับตัวเขียวส่องเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าซื้อนะฮะ ได้เขียวส่องจันทร์ขนาดถึง 11 กะรัต เฉดสีของเขียวส่องจะเป็นเฉดสีเขียวเข้ม มีประกายแล้วก็มีออร่า เฉดสีประมาณนี้เลยนะครับ อยู่บนตัวเรือนที่เป็นตัวเรือนเพชรเม็ดใหญ่ๆ ดูเด่นดูเข้ากันมากๆ เนี่ยฮะ ใส่เทียบกับนิ้วต้นก็คือเห็นชัดเป็นแหวนวงใหญ่จริงๆ ถ้าพี่ๆนะคะเป็นอีกหนึ่งท่านที่ชอบสะสมชอบซื้อแหวนวงใหญ่ๆนะครับ ทั้งเพชรใหญ่พลอยใหญ่นะครับ วงนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าพิจารณา โดยเฉพาะพี่ๆที่ต้องการความภูมิฐานนะครับ อาจจะเป็น หัวหน้างานผู้บริหารนะครับ หรือว่าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนี่ยต้องคิดว่าแหวนวงนี้ซื้อแล้วเหมือนการลงทุนซื้อแล้วนะครับ ได้มูลค่าแน่นอนสำหรับพลอยใหญ่ๆ เม็ดใหญ่ๆแบบนี้ CF ได้เลยครับ
เรานะครับจะเปิดทำการทุกวันเสาร์อาทิตย์นะฮะตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึง5โมงครึ่งที่ JJ MALL ชั้น 1 ห้อง F20 ถ้าพี่ๆไม่ได้วางแพลนนะคะไปเที่ยวไหนเรียนเชิญมาช้อปปิ้งมาพบปะพูดคุยกันที่หน้าร้านนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับพี่ๆที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับแล้วพบกับการอัปเดตในวันพรุ่งนี้ในช่วงเย็นและพบกันครับบ๊ายบาย